นะครับ วันนี้ก็ เป็นเกียรตินะครับ ครับก็ต้องขอแสดงความด้วย
บันเทิงในช่วงของการรับนาคนะครับ และแห่นาคเข้าพิธีบรรพชาอุปสมบทนะเวลาที่ทางกิตินะครับ ซึ่งปัจจุบันท่านเป็นประธานกกตรสพสัมพันธ์นะครับ ก็มี ขออนุญาตเรียนเชิญขึ้นมาอย่างด้านบนของศาลาการประเรียนนะครับเพื่อ 20 ปีครับ 20 ปีหรือ 20 กว่าปีแห่งการกตรจังหวัดนครปฐมให้เกียรติเป็นประธานในพิธีปลงผมพ่อนาคศิลภพแก้วคุ้มครองขออนุญาตเรียนเชิญครับ และเมื่อท่าน พ่อนาคศิลภพหรือพ่อนาคเกศแก้วคุ้มครองก็ได้ตั้งจิตตั้งใจที่จะเข้าพิธีบรรพชาอุปสมบทในวันพรุ่งนี้นะครับ ปลงผมพ่อนาคศิลภพตามลำดับนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่วสันต์พิมพ์วงวานนะครับ ตัวแทนของคณะพี่น้อง และครอบครัวพิมพ์วงวานนะครับ ประกอบพิธีน้องญาติสนิทมิตรสหายวงศาคณาญาติของทางคุณพ่อพิธีบรรพชาอุปสมบทบุตรชายนะครับ นะครับนำเรียนประชาสัมพันธ์ ในวันนี้วันเสาร์ที่ 22 มิถุนายนนะครับแรม1ค่ำเดือน 7อีกสักครู่หนึ่งนะครับในช่วงเวลาประมาณ 12 นาฬิกาหรือเที่ยงตรง นะครับในงานการอุปสม ในวันนี้ มามากมายหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ เมื่อประกอบ
เดี๋ยวห่อไว้ก้นผมก่อนรอทีเดียว เดี๋ยวทิ้งไปไหนเอาอันนี้ไว้ก่อน ไปให้ใคร
อันนี้เหรอ
เร็ว เร็วเร็วเลยช้าเร็วเร็วเลย เร็วเร็วช้าเร็ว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 
มามาหมดเลยมา
เราเนี่ย
มาฝั่งนี้บ้างครับ มาฝั่งนี้บ้าง มาฝั่งนี้บ้าง
เฮ้ยเฮ้ยจอดแค่นี้ป่ะดูดิ
ไอ้รักจะสติหลุดแล้วเริ่ม ช่างภาพถ่ายเลยค่ะ
เดี๋ยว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  รักนี่โทรศัพท์มารักรักนี่
รักมา
ครับผมขอถ่ายหน่อยนะครับ
ให้ช่างภาพถ่ายเลย
พี่ด้านหลัง โอเคครับพร้อมนะครับ โอเคได้ครับ ทุกคนครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม ขอกดไลค์รูปหนึ่งเอ้ยคนหนึ่ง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  เทนิดนึงเทนิดนึงเทนิดนึง ครับผม เรียบร้อยครับ รูปหนึ่งครับ เรียบร้อยครับผม
เกสชูสองนิ้วหน่อยเกส ชูสองนิ้ว
ตอนที่เดินทางด้วยจังหวัดลำเบือลำแกนบรรพอาจารย์นักดนตรีครับผม ช่วงนี้พิเศษสุขสำหรับแม่ครัวกับอาหารอร่อยอร่อยจากแม่ครัวนะจ๊ะ แม่ครัวคนเกียวันนี้จะแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหมพี่จะไปกินด้วย แกงมะละกอพี่ชิมสักหน่อย ชิมข้าวสวยบ้านน้องสุขจังของพี่
อันนี้ไม่แก่ดี
ลำดับ วจีกรรม ทำใจ ที่กระผม ถ้าหากมีใครเขาถามว่าบวชยังไงถึงจะเกิดประโยชน์กับตัวผู้บวชและมีอานิสงส์ส่งมาถึงคุณพ่อและคุณแม่ตลอดจนวงศาคณาญาติที่เขาจัดงานในวันนี้ ผมจะกล่าวให้ฟังสั้นผมรักคุณพ่อครับผมรักคุณพ่อ นะครับ กอดคุณแม่นะครับกอดคุณแม่นาพร นะครับกอดคุณแม่ผมรักคุณแม่ครับ กอดคุณแม่แจง แม่นก นะครับกอดคุณแม่แจง พ่อนาคกอด เขาบอกนะครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับเชื่อหรือไม่ว่าตอนคุณแม่พาเราไปทุกที่ครับที่เราอยากไป แต่พอโตขึ้นเราไปที่ที่เราอยากไปแต่พ่อนาค ให้คุณแม่ แต่พอพ่อนาคโต ก็ซื้อเอาไว้กินแต่ผู้เดียวก็ คนส่วนใหญ่มักคิดถึงแต่คุณแม่ อยากบอกครับในวันที่ท่านไม่มีความรู้สึกและที่สำคัญ อยากบอกรักในวันที่ท่านไม่ได้ยินนี่การสาธุรูปังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดีร้อยศิลปมีโอกาสได้บวชทดแทนคุณบิดามารดาแล้วถือเป็นบุญกุศลอันมหาศาลเลยทีเดียว พ่อนาค จะ พ่อนาคกราบลงสามครั้ง พ่อนาคส่งลูกเป็นแพร นะครับคุณพ่อคุณแม่จับลูกเป็นแพรครับคุณพ่อจ๋า พ่อนาคเขาละ
มโนกรรม กรรมใด ที่กระผม เคยส่งมา พลาดพลั้ง ต่อหน้าก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ดี โปรดอภัย ให้กระผม ด้วยเถิด นับเป็นโยโห
วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสามนี้ ผมก็ขออโหสิกรรมให้
กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสามนี้ แม่ขออโหสิกรรมให้ลูก
วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสามนี้ แม่ก็ขออโหสิกรรมให้เช่นกัน
ล้างมือล้างเท้าคุณพ่อนะครับวันนี้ได้มีโอกาสล้างมือล้างเท้าคุณพ่อเก่งนะครับท่านเคยอบรมเลี้ยงดูเรามานะครับจนเติบใหญ่ในวันนี้ เลือดและเนื้อในตัวพ่อนาคนั้น ก็คือเลือดและเนื้อของคุณพ่อเก่งนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสบวชทดแทนพระคุณนะครับเอามือล้างเท้านะครับวันนี้มีโอกาสแล้วนะครับได้ล้างมือล้างเท้าคุณพ่อและคุณแม่ถือเป็นวันที่ประเสริฐที่สุดนะครับ นะครับพ่อนาค ล้างมือล้างเท้าลูก ล้างมือล้างเท้าเอามือถู เอามือถูทำความสะอาด ล้างเท้าคุณแม่นะครับเราได้มีโอกาสบวชทดแทนคุณบิดามารดา บวชทดแทนคุณค่าน้ำนมในวันนี้นะครับ อบรมเลี้ยงดูพ่อนาคมานะครับถึงแม้จะไม่ได้คลอดแต่ความรักนั้นก็เปรียบได้กับแม่แท้ๆเลยทีเดียวนะครับท่านก็ ร่วมด้วยช่วยกันเป็นแม่แรงแรงดัน การอุปสมบทพ่อนาคศิลภพระลึกนึกอยู่เสมอว่าตั้งแต่พ่อนาคคลอดออกมาจากครรภ์ของมารดาใจในวันพรุ่งนี้พ่อนาคจะสร้างความดีโดยการบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณแม่
กรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมใด ที่กระผม เคยสบประมาทดี ลับหลังก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกมิได้ก็ดี โปรดอโหสิกรรม
กรรมทั้งสามนี้ แม่ขออโหสิกรรมให้
นะครับประกอบพิธีขอขมากรรมต่อคุณแม่มานิดานะครับ เชื่อเป็นแน่แท้เลยทีเดียวว่าคุณพ่อนาคนั้นไม่ได้เคยล่วงเกินคุณแม่มานิดาเป็นแน่แท้เลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาหรือทางใจ นะครับวันนี้คุณแม่ได้ตั้งใจที่จะจัดงานการอุปสมบท พ่อนาคศิลภพขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอันมหาศาลเลยทีเดียว นะครับเรียนเชิญนะครับ
กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมใดที่กระผมเคยสบประมาทก็ดี ลับหลังก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี โปรดอโหสิกรรมให้กับผมด้วยเทอญ อิทัมปัจจโยโหตุ
กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรม ขออโหสิกรรมให้
จบพิธีนี้จะได้เข้าสู่ช่วงของพิธีการบรรพชาอุปสมบทเป็นลำดับต่อไป นะครับในนามของทางคณะเจ้าภาพอันประกอบไปด้วยคุณพระเกศแก้วผิวทอง ประธานกกตของจังหวัด เพื่อความเป็นสิริมงคลของทางคณะเจ้าภาพ จากนั้นจะได้ประกอบพิธีเทศสอนนาคนะครับโดย ความเป็นสิริมงคลเทศสอนนาคจากนั้นนะครับ 18 นาฬิกา สำหรับผู้ที่จะณศาลาอเนกประสงค์ของวัดวังน้ำขาวเรานี้ครับ เชื้อเชิญมาร่วมบุญร่วมกุศลกันอีกหนึ่งวันนะครับ
เอาคานนงไปไหนเนี่ยเพลงอะ
7 นาฬิกา ก็จะได้เริ่มเคลื่อนขบวนแห่
เศรษฐีมา ใส่แก้ว
<laughs>
ทุกคนมองกล้องนี้นะครับมองกล้องนี้นะครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง
โตปะนันทพุทธคังวิพุทังมหิติโกเตนะเตระพุทธเกนะธรรมังปยันโตอิโต จิตวามุนินโทตัน นิเกตาปิพุทธชยมังคลอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเตสนะเตมตันติจิตวานะเลโอคังสุขังอธิคมยนาโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปาโตตังโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิ